ว่าแล้วว่าลืมทำคลิปคันนี้ให้ลูกค้าแน่ๆเลย สวัสดีค่ะ เซลล์ฝนรถบ้านเฮงเฮงเฮง2ค่ะ วันนี้นะคะ 1 คันนี้ที่ฝนอยากมาทำคลิปมากๆนะคะ แต่ลืมไปเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น TOYOTA ALTIS 1.6G ค่ะ ปี 2020 ค่ะ เป็น ALTIS สีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดิมจากโรงงาน คันนี้ไม่เคยทำสีแม้แต่นิดเดียวค่ะ แล้วก็ไม่เคยอาบน้ำด้วยค่ะ ใครหารถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้แนะนำอีก1คันเลยค่ะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนไม่ต้องง้อรถไฟฟ้าเลยนะคะ สวยทั้งภายนอกภายในค่ะ เดี๋ยวฝนพาไปดูด้านในค่ะ ด้านในนะคะจะเป็นภายในสีดำค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นพุชสตาร์ทค่ะ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยจะเป็นฟังก์ชันการปรับโหมดวิทยุนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสปอร์ตสีดำคันนี้นะคะ สภาพการใช้งานไม่เยอะค่ะ เพราะว่าไมล์น้อยด้วยนะคะ กุญแจครบ2ดอกค่ะ เลขไมล์อย่าตกใจนะคะ 46,000 กิโลค่ะ รับประกัน เลขไมล์แท้นะคะ ประวัติเช็คศูนย์TOYOTA ตลอดค่ะ วิทยุใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นเกียร์ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ เซลล์ฝนรับประกันเครื่องเกียร์ ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นปี 20 แท้นะคะ ฝนเอามาให้ดูนะ เป็นปี 20 แท้ไม่ใช่ 19.20 นะคะ ราคาคันนี้ฝนให้ลูกค้าใน YouTube พิเศษเลยนะคะ 560,000 ค่ะ 560,000 บาทถ้วนนะคะ ไม่มีเก็บแวตเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ทำฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฝนพาไปดูห้องเครื่องนะคะ ว่าเดิมขนาดไหน สติกเกอร์ 5 จุดครบทุกจุดนะคะ เครื่องเดิมรับประกันเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้นะคะ เซลล์ฝนยินดีคืนเงินจากราคาซื้อให้ 100% เลยค่ะ ด้านหลังแล้วด้านหน้าแล้วนะคะ ไปดูด้านหลังค่ะ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ เป็นน้ำมันล้วนนะคะ ยางอะไหล่ครบ อุปกรณ์ครบนะคะ เดิมๆเลยทุกจุดนะคะ ใครหา TOYOTA ALTIS อยู่นะคะ เซลล์ฝนต้องขอโทษทีนะคะ ว่ามาทำคลิปให้ช้า <laughs> ช้าไปหน่อยนะคะ แต่ก็ยังทันนะคะ ยังไม่ติดจองเนาะ ยังไม่ติดจองสำหรับ ALTIS 1.6G ปี 2020 นะคะ ใครหาอยู่เข้ามาหาเซลล์ฝนได้เลยค่ะ ที่รถบ้านเฮงเฮงเฮง2นะคะ ถนนกัลปพฤกษ์บางแคค่ะ เต็นท์เปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ลูกค้าติดต่อเซลล์ฝนเข้ามาก่อนได้เลยค่ะ ว่าจะเข้ามาดูรถ เซลล์ฝนเตรียมรถให้ค่ะ